สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ เย็นวันนี้เอาชินไดว่าสองหก สองหกนะตีแบนอาซาบ้ามานะครับ เจ เอ นี่คือ เจ เอ นี่คือสติกเกอร์ของสหกรณ์ทางญี่ปุ่นนะอุ้ยโทษทีเลยจอ <laughs> นะครับ ตัวนี้ใหม่ครับ เครื่องแน่นมาก เครื่องแน่นมากนะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะฮะ ดูฮะถังนี่สวยๆนะ ดูเพจนะครับ เจ เอ เอ เอส สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะนะครับ Made in Japan ตัวนี้นำเสนอเลยใครที่ชอบเครื่องแว้นๆเนี่ยนะครับ สภาพนะฮะดู ปึ๊บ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 เกียร์ใบมีดนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ลองสตาร์ทดูก่อนลองไม่ต้องโชคดูพี่เผื่อติดลานเบาด้วยนะครับ น้ำหนักก็ไม่มากครับสี่โลกว่าๆอ่ะเอาเลย ไม่ติดโชคแล้วแหละ แยกน้ำมันก่อน อ่าปั๊มน้ำมันโชคขึ้น โชคอยู่ข้างฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ่ากดคันเร่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่าโชคลง ทีนี้เร่งเลยเร่งเลย โอเค รอบนี้น่าจะหมื่นกว่า คอใส่กิ๊บเลย อ่าดับเครื่องครับ ทีนี้ดึงเบาๆครับ ติดครับ เห็นไหมดูเชือก สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบแว้นๆนะฮะ ดูเครื่องใส่กิ๊กเลยอ่ะ เครื่องแน่นมาก นี่ เห็นไหมครับ อ่าลองเร่งอีกทีครับ เร่งสุดไมล์เลยพี่หนึ่งนี่รอบมาเร็วมากเลย นี่คือเสน่ห์ของชินไดว่าครับ รอบเขาจะจัดมากครับ แล้วคาบูเนี่ย เป็นคาบูที่เรียกได้ว่าหาอะไรง่ายง่ายมากเลยนะครับ เจ็ดหกเจ็ด ทั่วไปเนี่ย มีตัวปรับจูนด้วยนะ อยากแว้นนี่ปรับเพิ่มเข้าไปอีกนะ ปรับตรงนี้นะเพิ่มเข้าไปอีกนะ แต่ว่านี่ผมว่าเหลือเฟือแล้ว อ่า ของแถมมีใบมีด สิบสอง นิ้ว มะละกอ สายสะพาย แล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาท ใครที่ชื่นชอบชินไดว่านะครับ เสียงใส่กิ๊บเลย ใหม่กว่านี้ หายากแล้วนะ สวัสดีครับ